นี่นะครับผม บรรยากาศที่สวนบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ของห้องเก็บของนะครับผม ก็ได้ทำก่อฉาบภายในภายนอกเสร็จแล้วนะครับผมพื้นที่ที่ทำนะครับผมอยู่ที่18ตารางเมตรนะครับ นี่นะครับผมก็เหลือ ยิงสมาร์ทบอร์ดนะครับผมข้างบนนะ นี่ฮะบรรยากาศโรงจอดรถนะครับผม ตัวนี้จะเป็นที่จอดรถเลยนะครับ นี่เป็นจุดจอดรถนะครับผม นี่ฮะหน้าต่างก็มีช่องหนึ่งนะครับผมประตูเข้า ก็ ประตูเข้าก็ได้ติดเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ประตูเปิดเข้าในเลยนะครับผมติดกับผนังเลยนะฮะเพราะว่ามันจะไม่เสียพื้นที่เลยนะครับ ประตู เป็นประตูไม้นะครับผม หน้าต่าง2ช่องเลยนะครับผมที่ลงคลิปไปนะครับผมก็ ติดง่ายนะครับผมไม่ยุ่งยากเลยนะครับผมการ ถ้าเราจับเสียมได้นะครับผมจับเสียมความหนาก็10 เซนอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้2บานนะครับผม ก็เหลือปูพื้นนะครับผม ปูพื้น นะฮะ แล้วก็งานฝ้านะครับก็เดี๋ยวรอชม คลิปต่อไปนะครับผม ตอนนี้ก็พักก่อนนะครับ ก็บรรยากาศนะครับผม ก็ข้างๆก็เป็นบ่อ มีทั้งปลานิลปลาธรรมชาตินะครับผม มี2บ่อเลยนะครับผมฝั่งนู้นนะครับผมฝั่งนู้นปลาดุกน่าจะเยอะนะปลาดุกปลาช่อนนะครับ ก็ผสมผสานกันนะฮะ นี่ก็บรรยากาศ ส่วนมุมฝั่งนู้นนะครับผมเป็นเล้าไก่นะครับผม มีไก่ไข่นะครับผมไก่ไข่แล้วก็ไก่บ้านด้วยนะครับ บริเวณกลางข้างก็จะมีสวนยางรอบเลยนะ แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นทุ่งนา พาชมบรรยากาศบริเวณสวนนะครับผมช่วงเช้าๆ เนี่ยครับข้างๆก็จะเป็นสวนนะครับ สวนยางหมดเลยนะครับผม นี่ก็จุดมะพร้าวน้ำหอมนะครับ นี่บรรยากาศ วันนี้รู้สึกว่าจะมีน้ำค้างด้วยนะครับผมน้ำค้างลงด้วย ก็ไม่แปลกเลยนะครับผม อากาศเลยเย็นสดชื่น อันนี้ก็เป็นเสาไฟโซลาร์เซลล์ เนี่ยฮะ เนี่ยครับผมก็จะมีแผงอยู่2แผงข้างบนนะ ก็ติดไว้รอบสวนเลยนะครับผมก็สนใจก็สอบถามได้เลยนะครับผมคอมเมนต์ได้เลยนะครับใครที่อยาก ได้ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ อ๋อชุดนี้น่าจะเป็นโลโก้ของ น้องชายนะครับผม ของบ้านหลังน้อยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับผมน้ำใสนะครับผม ก็สวนมีระบบน้ำหมดเลยนะครับผม น้ำก็จะมีบาดาลด้วยนะครับ อันนี้ก็ปุ๋ยคอกนะครับผมเอาไว้ ปลูกอะไรหลายอย่างเลยนะครับผม นี่ ฝั่งนู้นแม่ก็ปลูกแตงโมหมดเลยนะครับผม ส่วนฝั่งนู้น ปลูก ก่อนหน้านี้ผมปลูกมันสำปะหลังนะครับผม นี่แม่ก็ปลูกแตงโมเลย เต็มนู่นเลยนะครับผมกำลังเริ่มขึ้นเลยนะครับ เนี่ยก็จะมีถังน้ำนะครับผมถังน้ำอันนี้เอาไว้ใช้ในตัวบ้านนะครับผมเอาไว้อาบ เราดูดจากบาดาลนะครับผมใช้บาดาล5 นิ้วใช้ปั๊ม submerse นะครับผม ตัวนี้ นี่ครับบาดาล เราจะมีการปล่อย เข้าสระด้วยนะครับผม เนี่ย นี่เข้าสระ อันนี้เอาไว้ดูดใส่ที่นานะครับผมดูดปลูกผักปลูกอะไรนะครับผมเพื่อเอาน้ำไปกรองปรับสภาพก่อนนะครับผม เราก็จะใช้ นี่ฮะ ใช้ตัวหอยโข่งตัวนี้นะครับผมโซลาร์เซลล์เหมือนกัน นะฮะ ตัวนี้เอาไว้ดูดตามสวนเลยเข้านาด้วยนะครับผมเรามีระบบน้ำ เพียบพร้อมเลยนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นเถียงนาน้อยนะครับผม เถียงนาน้อยมีเปด้วยนะครับผม เปนอนมีมุ้งนะครับผม ก็บรรยากาศดีนะครับผม เปน้อย อันนี้ก็เป็นคอกวัวเก่านะครับผมแต่ตอนนี้ไม่ได้เลี้ยงแล้ว นะครับ ก็จะเป็น ครัวนะครับผมตัวนี้จะเป็นครัวทำกับข้าวนะครับผม นี่ฮะอันนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบ้านหลังน้อยเลยนะครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะฮะ เป็น บ้านระบบ off grid หมดเลยนะครับผมตัวบ้าน นะครับผมใช้โซลาร์เซลล์หมดเลยนะครับผม นี่ฮะ เป็นบ้านหลังน้อยนะครับผม ก็มีโต๊ะกินข้าวนะครับผม นี่ก็จะเป็น ซิงค์ล้าง ถ้วยกาแฟนะครับผมจุดนี้เป็นที่จุด นี่นะครับผมมีเครื่องซักผ้าด้วยนะครับผม ตู้เย็นพัดลมอะไรอยู่ข้างในห้องหมดเลยนะครับผมพอดีน้องชายไม่อยู่นะครับผม ไปอุบลนะครับผมก็ไป ทำงานให้ติดลูกค้านะครับผมติดโซลาร์เซลล์นะฮะ <coughs> ก็เข้าดูไม่ได้นะครับผม นี่ฮะบรรยากาศ นี่เป็นกระเถียงนาน้อยนะครับผม นี่ฮะก็ใช้ไม้อัดดำปูนะครับผมถ้าอยู่ในนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่โดนน้ำนะครับผมนี่ก็เป็นจุดที่นั่งกินกาแฟเช้าๆนะครับเย็นๆที่นั่งพักผ่อนนะครับผมมีโต๊ะกาแฟมีอะไรต่างๆนะครับผม ที่นอนใครจะนอนนี่ก็นอนได้เลยนะครับผม นี่ชมปลา สวนใหญ่ครับผม เดี๋ยวพาไปชมแผงโซลาร์เซลล์นะครับผม นี่มีลายแผงเลยนะครับผม นี่นะครับผม นี่ครับผมมีทั้งหมด7แผงเลยนะครับ ใช้ในตัวบ้านด้วยแล้วก็ ในปั๊มบาดาลแล้วก็หอยโข่งนะครับผมทั้งหมดนี้นะครับผม ก็ เข้าไปในตัวบ้านเข้าในตัวระบบทุกอย่างอยู่นู่นหมดเลยนะครับผม แต่แผงจะอยู่จุดเดียวกันนะฮะ ก็บริเวณข้างๆก็มีมะม่วงนะครับผม ปลูกทั้งมะม่วงปลูกผสมผสานนะครับผม นู่นยาวไปถึงนู่นเลยนะครับผมถึงเล้าไก่นู่นเลยนะฮะ นี่บรรยากาศเช้าๆสดชื่นมากเลยครับที่สวน ทางนู้นก็จะเป็นนานะครับผม นาด้วยตัวนี้อยากตัวนี้ยังไม่ได้ปลูกนะครับผมปลูกแตงโมโซนนู้นแล้วนะครับผม นี่ครับผม นี่นะครับผมก็วันนี้พาชมบรรยากาศที่สวนบ้านหลังน้อย แล้วก็อัปเดตงานก่อฉาบนะครับห้องเก็บของ ก็เหลืองาน ฝ้างานกระเบื้องนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมวันนี้ทิ้งท้ายเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ